สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการรู้อยู่กับน้ำค่ะ พาทุกท่านมาอยู่ที่พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พูดถึงทุ่งกุลาร้องไห้ ทุกคนนึกถึงอะไรกันคะ พื้นที่นี้นะคะในอดีตเคยมีชื่อในเรื่องของความแห้งแล้ง ทะเลทรายเมืองไทยค่ะ และปัจจุบันก็เป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิที่เลื่องชื่อไปทั่วโลกค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ พื้นที่นี้ส่วนใหญ่จะอยู่นอกเขตชลประทานค่ะ เกษตรกรที่ปลูกพืชก็จะต้องอาศัยน้ำฝนเป็นหลัก แต่รายการรู้อยู่กับน้ำวันนี้ค่ะ จะพาไปรู้จักเกษตรกรท่านหนึ่งค่ะ ที่มีวิธีบริหารจัดการน้ำให้พอเพียง ปลูกพืชจนมีรายได้หล่อเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ตลอดทั้งปีค่ะ ท่านมีวิธีบริหารจัดการน้ำอย่างไร ไปติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อแสวง
ครับสวัสดีครับ
วันนี้จะมาถามเคล็ดลับค่ะว่ามีหลักการยังไงที่จะทำเกษตรในพื้นที่โดยได้ข่าวว่าไม่ต้อง รอฝนฟ้าเลย เรามีการจัดการยังไงบ้างคะ
ก็ ก่อนที่จะได้มาอยู่ที่นี่ก็เปลี่ยนปี
ค่ะ
2542 ตอนนั้นก็เป็น ทำเกษตรเชิงเดี่ยว
อืม
ไม่มีเงินส่งลูกเรียน
ปลูกข้าวอย่างเดียว
ก็เลยหันมา ทำเกษตรในรูปแบบ ผสมผสาน
ค่ะ
ทำไปปี 42 43 44 ก็ได้รับ โครงการ พระราชดำริ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เขาเรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ อืม
ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปมันก็มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ
แต่ก่อนมันเป็นดินเค็มแล้วก็แห้งแล้ง
อืม
พอเรามามีน้ำระบบน้ำส่วนหนึ่ง 30% ที่ปลูกข้าวก็ 30% ที่ปลูกพืชก็ 30% อีกเปอร์เซ็นต์ก็เป็น พืชผักสวนครัวแล้วก็คอกสัตว์
ค่ะ
คำว่าทำยังไงบริหารการจัดการน้ำอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าในพื้นที่นี่เรามีน้ำส่วนหนึ่ง 30% แล้ว เราก็มีน้ำต้นทุนไว้ เวลาฝนตกมานิดหน่อยมันก็ เพิ่มน้ำต้นทุนเราขึ้นไปอีก
อืมเก็บไว้
อย่างปีนี้ ถ้าไม่มีฝนหลวงเนี่ย แถวแถวนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้าวเลย แต่ส่วนอยู่ที่นี่ของพ่อนี่มันมีน้ำต้นทุน
อืม มีน้ำพอค่ะ
น้ำพอพี่เรียกเวลาเราทำนาปีเข้ามานิดหนึ่งเราก็เอาน้ำขึ้นไปหาข้าว
อืม
สูบน้ำให้มีความชื้นนิดหน่อยมันก็อยู่ได้แล้วเพราะว่าพืชข้าวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็น
อยู่ ได้ อืม
พืชที่ต้องการน้ำมากนะพอมีความชื้นก็อยู่ได้แต่เราเน้นเรื่องน้ำนี่ก็คือ
ค่ะ
เป็นไม้ผลพืชผักสวนครัว
อืม
สวนครัวนี่มันก็เป็นรายได้รายวันรายสัปดาห์
อืม
พอรายเดือนเราก็มีรายได้เพราะว่าขายขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง
อืม
ของที่มันเป็น พืชสวนครัวที่ระดับเดือนเดือน
ค่ะ
ถ้ามีราย6 เดือน ราย6 เดือนแล้วก็ขายพวก ปลาพวก ไม้ผลที่มันออกมาเนี่ยก็ขายรายได้รายปีเราก็ขายวัว ขายข้าว
แล้วก็ตอนนี้ได้ทราบว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านด้วยมีการขยายองค์ความรู้นี้ให้กับชุมชนในพื้นที่นี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ๋อด้วยครับเดี๋ยวนี้เครือข่ายมันไประดับ จังหวัดระดับภาคแล้วเพราะว่า ต่างคนเขามาศึกษาดูงานมาเอาองค์ความรู้แล้วเราก็ติดตามไปดูเขาว่าทำจริงไหม
ค่ะ
อบรมให้ความรู้แล้วก็เราไปสร้างเครือข่ายในระดับจังหวัดและระดับหมู่บ้าน
ค่ะ
อย่างหมู่บ้านนี่ก็ไปสร้างเป็นเครือข่ายในที่ เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกันแล้วก็ขยายไปอีกตรงตำบลอื่น ที่ตำบลอื่นแล้วก็อำเภออื่นด้วย แต่นี้ทราบข่าวว่า ปีต่อไปนี่ก็จะเป็น อะไรล่ะ
เอลนีโญ
ปรากฏการณ์ขึ้นโอเมโยขึ้นมาจะแรงมากกว่านี้นี่ก็ผมก็พยายามจะจับเก็บเป็นน้ำต้นทุนไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องวางแผน
เพื่อช่วยฝนหลวงอีกทอดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ใช้น้ำจากไหนอะคะ
น้ำจากธรรมชาติจากน้ำฝนค่ะ
น้ำฝนแล้วพอไหมคะทั้งปี
ค่ะ บ่พอค่ะ ถ้าปีใดฝนแล้งฝนทิ้งช่วงนี่ก็ต้นข้าวก็จะเหี่ยวตายค่ะ
มี
ระยะหลังหลังนี่ ตายเป็นบางส่วนค่ะ แต่บ่ตายหมด แต่ตายทุกปีค่ะ
อืม
คิดแผนมันก็นอกจากขุดบ่อค่ะ ขุดบ่อให้ลึก แต่นอกนั้นก็คงจะบ่มี เพราะว่าอาศัยน้ำธรรมชาติอย่างเดียว ขุดลงไปก็น้ำจะบ่พอคือเก่าค่ะ ขุดลึกเพราะว่าเป็นดินทราย แล้วมันก็จะพังทลายข้างลงไปเป็นบ่อเหมือนบ่อร้างอะค่ะ มันน้ำเก็บน้ำบ่อยู่ค่ะ ตอนนี้ปลูกมันค่ะ มันสำปะหลัง
มัน ซึ่งใช้น้ำน้อยกว่า
ค่ะ ซึ่งใช้น้ำน้อยกว่า
คือจริงๆตลาดข้าวหอมมะลิทุกวันนี้ถ้าถามว่า อีกข้างหน้าจะไปยังไงแต่แนวโน้มนะคะตลาดน่าจะดีนะคะช่วงนี้ตลาดก็ไปได้ดีอยู่แล้วปริมาณเรายังพูดไม่ได้เพราะขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศเพราะในเขตทุ่งกุลาร้องไห้นี่อาศัยน้ำฝนอย่างเดียวถ้าไม่มีน้ำเราก็คาดการณ์ไม่ถูกเพราะว่าในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ถ้าถามว่าที่อำเภออื่น มีน้ำท่วมไม่มีแต่ของเรา คงไม่มีนะคะปีนี้เพราะว่ามันยังมีอีก 3-4 ตำบลที่แล้งมากน้ำก็ยังไม่ขังนะคะปีหน้าปี 2566/67 เนี่ยนะคะแนวโน้มน่าจะดีขึ้น เพราะณเวลานี้ต่างประเทศก็วิ่งกันเยอะมากนะคะว่าเขาอยากส่งข้าวไปยังต่างประเทศ เพราะว่าเขามีออเดอร์เยอะ แต่การผลิตของเราปุ๊บเราไม่แน่ใจว่าผลผลิตเราจะออกพอหรือไม่ ตลาดโลกตื่นตัวนะคะเพราะต้องการข้าวที่มีคุณภาพ ต้องมีน้ำให้เกษตรกรเท่านั้นน้ำคือเป็นปัจจัยแรกเลยนะ อย่างอื่นถือว่าเป็นปัจจัยรอง ถ้าไม่มีน้ำจะมีอะไรดีที่สุดดินดียังไงน้ำไม่มีก็เป็นไปไม่ได้
สำหรับภารกิจการปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่ทุ่งกุลานะครับ ทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ ก็ได้มีการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสุรินทร์นะครับ ขึ้นเพื่อช่วยเหลือพื้นที่ดังกล่าว ความสำคัญของทุ่งกุลาก็คือปกติเป็นพื้นที่ ที่มี ภัยแล้งที่เกิดขึ้น อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าพื้นที่ดังกล่าวเองกลับเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกข้าวนาปีนะครับต้องพึ่งพาน้ำฝน ส่วนใหญ่พื้นที่อยู่นอกเขตชลประทาน และข้าวของทุ่งกุลาเองจะเป็นข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพสูงนะครับ ในการปฏิบัติการของเรานะครับ ตั้งแต่เริ่มฤดูการเพาะปลูกข้าวนะครับ ทางหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสุรินทร์ก็มีการขึ้นบินปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้เกษตรกรมีน้ำเพียงพอสำหรับ การทำนาตลอดจนถึงฤดูเก็บเกี่ยวครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่ทุ่งกุลานะครับ ก็จะมีอุปสรรคนะครับ ในเรื่องบางช่วงเนี่ยก็จะมีลักษณะของความชื้นสัมผัสในอากาศที่ต่ำกว่าเกณฑ์ปฏิบัติการนะครับ แล้วก็อาจจะไม่สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่เราก็แก้ปัญหาโดยการพัฒนาเครือข่ายอาสาสมัครฝนหลวงในพื้นที่นะครับ คอยเป็นผู้ให้ข้อมูลให้แก่เรานะครับ เขาจะส่งข้อมูลในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ในระหว่างวันถ้าเขาพบเห็นก้อนเมฆที่ไหน ที่มีลักษณะเหมาะกับการปฏิบัติการเขาก็จะแจ้งเราโดยทันทีทำให้เราสามารถปฏิบัติการได้อย่างทันท่วงทีครับ รวมทั้งอาสาสมัครฝนหลวงของเราก็จะ วัดปริมาณน้ำฝนนะครับ แล้วก็รวมทั้งแจ้งข้อมูลการเกษตรในพื้นที่ว่าบริเวณไหนมีฝนตกแล้ว พอหรือยังเพื่อให้เราสามารถหมุนเวียนช่วยเหลือพื้นที่ได้อย่างครบถ้วนครับ
ในพื้นที่ทุ่งกุลานะครับ เราอาจจะเห็นภาพในเรื่องของการที่จะมีปัญหาในเรื่องของภัยแล้ง แต่จริงๆแล้วนะครับในพื้นที่ทุ่งกุลานะครับ ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของอุทกภัยด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับในส่วนของทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยเราก็เห็นความสำคัญในเรื่องของการที่จะสร้างความมั่นคงในด้านของผลผลิตในเรื่องของข้าวหอมมะลิซึ่งถือว่าขึ้นชื่อในระดับโลกสามารถที่จะทำยังไงให้เกิดความมั่นคงในด้านการผลิต เราก็มีแผนที่จะดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาโครงการเพื่อลดปัญหาในเรื่องของอุทกภัยและภัยแล้ง ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่จะสร้างแก้มลิงครับในบริเวณที่เป็นลุ่มต่ำของลำน้ำพับพานะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่อยู่ข้างหลังนี้ก็คือที่ ทะเลสาบทุ่งกุลานั่นเองนะครับถือว่าเป็นแก้มลิงที่เกิดการพัฒนาขึ้นมานะครับได้เก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งโดยเฉพาะน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคได้เป็นจำนวนมากเลยนะครับและส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำเพื่อการเกษตรด้วยผลพลอยได้ที่ตามมาพี่น้องประชาชนจะเห็นอยู่ด้านหลังก็คือสามารถที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับพี่น้องประชาชนในละแวกเหล่านี้ได้ด้วยก็ถือว่าเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนหนึ่งด้วยครับอีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังมองนะครับในเรื่องของการที่จะแก้ปัญหาก็คือการที่จะทำคลองผันน้ำจากลำน้ำมูลเพื่อที่มาเติมเต็มในลำน้ำพับพาเพื่อที่จะให้มีความมั่นคงในบริเวณของพื้นที่ของลำพับพาให้มากยิ่งขึ้นและมีระบบกระจายน้ำที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่การเกษตรในทุ่งกุลาของพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะอีกไม่เกิน 3 เดือนข้างหน้า ต้นข้าวเหล่านี้ก็จะออกรวงให้เราได้เก็บกินกันแล้วนะคะ และจากตำนาน ทุ่งกุลาร้องไห้ ดินแดนแห่งทะเลทรายในอดีตค่ะ หากมนุษย์รู้จักและเข้าใจสภาพปัญหาของพื้นที่อย่างแท้จริง และมีความเพียรที่จะเอาชนะแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ดินแดนแห่งทะเลทรายก็จะกลายเป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำให้กับทุกชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ และรู้อยู่กับน้ำในตอนนี้ค่ะ หมดเวลาลงเพียงเท่านี้จนกว่าจะพบกันใหม่ ก่อนจากกัน หากไม่กดไลค์กดแชร์ เราจะเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ